Break down, come on.
Hey, come on, Madonna. Hey, come on, Madonna.
ทุกเลยค่ะ
ช่างคุยกัน
วันนี้สบายดีไหม
ก็เหมือนเดิม สบายดี
อะไรก็ไม่ เฮ้ยนางมาแล้ว
ทำอะไรกันอยู่
กำลังเตรียมโปรเจกต์ใหม่ค่ะ
แล้วทำถึงไหนแล้วล่ะ
เออใกล้เสร็จแล้วค่ะ
โอเค วันนี้นะคะ ท่านประธานจะเข้ามายังบริษัทเพื่อมาเช็คโปรเจกต์ที่เรากำลังทำอยู่
ได้ได้
รับทราบค่ะ
อย่าลืมเตรียมเอกสารแล้วก็ Presentation ให้เรียบร้อย และอย่าห้ามมาสายโดยเด็ดขาด ถ้าใครมาสายอย่าหาว่าฉันไม่เตือน โดยเฉพาะเธอ
รับทราบค่ะ
ดีมาก
เออปุ้ยเป็นไงบ้างอะโปรเจกต์ไปถึงไหนละ
ยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ยไม่รู้จะเสร็จทันไหม
เดี๋ยวโดนนางวินแน่เลยตอนนี้กี่โมงแล้วอะ
ใกล้เที่ยงแล้วอะ
แล้วต้อง present ตอนไหนนะ
ตอนบ่ายปะ
อ๋อ
ทำไงดี
จะทันหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
สวัสดีครับพนักงานทุกท่าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงกันบ้างครับสบายกันดีไหม
สบายดีค่ะ
โอเคครับ
เรียนท่านประธานนะคะ วันนี้พวกเรานะคะก็จะนำเสนอเกี่ยวกับโปรเจกต์ใหม่นะคะที่เกี่ยวกับครีมกันแดดค่ะ
ครับเชิญเลยครับ
โอเคค่ะเชิญคุณดิวค่ะ
ก็จะมา present โปรเจกต์ตัวใหม่นะคะซึ่งเป็นครีมกันแดดนะคะเป็นโปรเจกต์ตัวใหม่ของทางบริษัทเราค่ะ ค่ะนี่นะคะก็
ไม่ใช่ โอ้ยอยู่ไหนอะ
ทำไมเป็นแบบนี้ได้อะ
มันเกิดอะไรขึ้นคะนี่ไม่ใช่โปรเจกต์ที่เราทำตั้งแต่แรกนี่คะ
เออเรา save ไว้หมดแล้วนะคะ
ใช่ค่ะฉันมั่นใจนะคะว่าพวกเราทำเสร็จไปแล้วอะ
ใช่ ทำเสร็จก่อนบ่าย
ฉันไม่ฟังคำแก้ตัวค่ะ ทำไมถึงเกิดข้อผิดพลาดขึ้นได้คะ
เขาต้องขอโทษด้วยนะคะ
โทรหาก่อนนะ
ทำงานอะไรไม่เรียบร้อยเลยอ่ะ
อุ้ยเธอเซฟทันหรือเปล่าเนี่ย
นี่ฉันสั่งไว้ตั้งนานแล้วนี่
save หมดแล้วนะคะ
กลับไปเธอโดนแน่
ต้องขอโทษด้วยค่ะ
ต้องขอโทษด้วยจริงๆค่ะเดี๋ยวจะไปจัดการความเรียบร้อยให้นะคะ
ขอโทษด้วยนะคะท่านประธาน นี่มาอะไรกันเนี่ยฮะ ไหนตัวงานของฉัน
ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่า
ทำไมทำงานไม่รู้เรื่องเลยฮะ ไหนงาน
ต้องขอโทษจริงๆค่ะ
คุณหัวหน้างานพอได้แล้วครับ คุณมายืนตรงนี้ คุณบอกผมได้ไหมว่าทำไมเหตุการณ์ในวันนี้ถึงเกิดขึ้น และทำไมโปรเจกต์ของเราถึงล้มเหลว
ดิฉันขอโทษค่ะ
แล้วคุณไปทำร้ายพนักงานได้อย่างไร พวกเขาเป็นลูกน้องของคุณนะ
พวกเขาทำงานไม่เรียบร้อยนี่ค่ะ
มันไม่ถูกต้องกฎและระเบียบของบริษัทเรา ผมเห็นชอบแล้วว่าผมจำเป็นจะต้องไล่คุณออก
แต่
ไม่มีข้ออ้างครับ คุณทำผิดกฎของบริษัท เชิญครับ
ค่ะ
น่าดีตรงนี้เจ็บเลยอ่ะล้มเหลวด้วย
เกิดอะไรขึ้นคะคุณแคท
เพราะว่าแกทำให้ฉันโดนไล่ออก
เราต้องขอโทษจริงๆด้วยนะคะ
ขอโทษจริงๆค่ะ
ขอโทษค่ะ
ถ้าพวกแกเผลอพวกแกโดนแน่
เที่ยงเขากินอะไรกัน
อืมไปกินข้าวขาหมูใช่อยากกินมาก
อยากกินข้าวขาหมู มีอะไรกินนะวันนี้เฮ้ยคุณแคทคุณแคทใจเย็นๆนะคะคุณแคทคุณแคทอย่าทำร้าย
คุณพอได้แล้ว
ใจเย็น
ร่างกายค่ะคุณแคท
คุณ
ปล่อยฉันนะคะ
ผมไล่คุณออกแล้ว ถ้าคุณยังทำกับพนักงานผมแบบนี้
ใจเย็นนะคะ
ผมจะแจ้งความ
เป็นไรไหม
ไปได้แล้ว
ปล่อยนะ
ไปไหนวะ